สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาส เดินทาง มาทำงาน อยู่แถวๆเชียงรายครับ พอดีผมเจอลุงท่านหนึ่งนะครับทำงานอยู่ปั๊ม เดี๋ยวมาทำงาน เกี่ยวกับหม้อแปลงนะครับพอดีเจอลุงท่านหนึ่ง ท่าน อันนี้หลวงพ่อเงิน พิมพ์รุ่นหนึ่งนะครับจอบใหญ่ ผมอยากให้เพื่อนๆลองพิจารณาดูว่า เป็นยังไงนะครับผมก็เพิ่งจะเห็นนะครับ อันนี้หูเชื่อมหูแบบ ชัดไม่ชัดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบขอบข้างๆเนี่ยมันจะลึกลึกมากนะครับนี่อันนี้ด้านหน้านะ ด้านหน้านะครับมาดูข้างๆอันนี้ข้างๆนะครับ อันจะเป็นห่วง แล้วเรามาดู ด้านหลังกันนะครับ นี่ครับด้านหลัง รุ่นหนึ่งหลวงพ่อเงิน แต่ผมก็แปลกใจอยู่ว่าทำไมสระเอหายไปไหน มีท่านใดพอรู้ไหมครับว่า สระเอหายไปไหนครับหรือว่ารุ่นนี้เป็น เขาลืม ใส่สระเอแกะสลัก หรือยังไงครับอันนี้อันนี้ผมไม่รู้นะครับขอถามท่านที่รู้นะครับ ผมแปลกใจอย่างเดียวสระเอหาย อันนี้ รุ่น หนึ่งหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับจอบใหญ่ อยากจะถามว่าท่านท่านที่รู้นะครับนี่นะสระเอหายครับ คือ คือคือยังไง แต่ว่าสภาพก็โอเคนะครับสวย เนื้อโอเคสุด สวยเลยนะครับ ผมอยากถามท่านที่ศึกษาเกี่ยวกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรุ่นจอบใหญ่ รุ่นนี้ที่ผมอยู่กับมือผมตอนเนี้ย สระเอไม่มีนะครับท่านใดรู้บ้างตอบช่วยตอบเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ